อ่ะมาสวัสดีเพื่อนๆครับ วันนี้ผมช่างเต๋า TT Racing Gears นะครับ ก็มีเคสใหม่ที่ ให้เพื่อนๆได้วิเอ่อเขาเรียกว่าศึกษากันนะครับว่าอาการของแต่ละรถแต่ละรุ่นแต่ละคันไม่เหมือนกันนะครับ อย่างเคสนี้เคสนี้เนี่ยลูกค้าเป็นรถเดิมมีกล่องดันยกแค่ใบเดียวนะครับ แต่วิ่งไปสังขะมานะครับ แล้วไฟโชว์ รถไม่มีกำลังวิ่งได้เกียร์สามกลับมาถึงกรุงเทพนะครับ ไฟเครื่องโชว์ไฟเกียร์โชว์ไฟเฟืองโชว์ตอนนี้พอดับเครื่องปุ๊บ ไฟเฟืองยังโชว์อยู่ แต่ก็วิ่งไม่สมบูรณ์นะครับ ทีนี้ลูกค้าบอกว่ามีอาการที่เพิ่มขึ้นมาเลยคือเวลาเราวิ่งแล้วเอ่อมันเหมือนกับว่ามันมีอะไรดังคางอยู่ใต้รถ เวลาวิ่งเร็วไปแล้วเราชะลอความเร็วลงมา อันนี้ผมสันนิษฐานนะ อาจจะเป็นเรื่องของน้ำมันเกียร์ไม่เต็มระบบ หรือซีนอยไม่สามารถที่จะยกระบบออกไปได้นะครับ เพราะว่าลูกค้าเพิ่งไปเปลี่ยนน้ำมันเกียร์มานะครับ เดี๋ยวขอทำการถอดแข้งเกียร์มาให้เพื่อนๆดูกันว่าน้ำมันเกียร์มันเป็นยังไงนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาต่อกัน มาต่อครับ หลังจากรื้อออกมาเช็คแล้วนะครับ ก็ คือสิ่งที่เราคาดหวังว่าคงไม่มีเศษเหล็กอะไรออกมานะ แต่กลับกลายเป็นว่ามีเศษเหล็กออกมานะครับ น้ำมันเกียร์ เอ่อป้อม ป้อมมีไฟไหม อ่ะเดี๋ยวให้ดูน้ำมันเกียร์ก่อนแล้วกัน น้ำมันเกียร์เนี่ยธรรมดาต้องสีแดง อันนี้สีดำ แต่ลูกค้าบอกเปลี่ยนน้ำมันเกียร์ flushing เกียร์แล้ว นะครับ แต่ว่าดำขนาดนี้ผมก็ไม่รู้ว่า เปลี่ยนยังไงนะฮะ อ่า แต่แต่แต่ถามว่าก็อาจจะเปลี่ยนเมื่อนานมาแล้วก็ได้นะครับ เมื่อนานมาแล้วซึ่งจริงๆแล้วดำมากนะฮะ ในในในรูปเห็นไหมว่าดำขนาดไหน เห็นนะ โอเค เอ่อทีนี้ถ่ายออกมาเนี่ยน้ำมันก็ พอได้อยู่ ไม่ถึงกับว่าไม่มีน้ำมันในระบบ แต่ที่ที่แย่ออกมานั้นก็คือ เอาใกล้ๆเศษเหล็กออกมาจากไหน เห็นไหมครับ ซึ่งซึ่งเคสอย่างเงี้ย ถ้าพูดกันตรงๆเลยนะ เหมือนกับลูกท้องอาจจะพัง นะครับ เหมือนลูกท้องจะพัง เพราะว่าลูกค้าไปขึ้นเขามา ลูกค้าไปขึ้นเขามานะฮะ อ่ะ คำถามคือ ถ้าเรารื้อออกมาเช็คที่เกียร์แล้ว ดีเกียร์ไม่เป็นไรก็ลูกท้องร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่ะ เห็นเศษเหล็กไหม เพราะว่าเนี้ยคือพอพอพอเราขับไปปุ๊บเนี่ย พอเรายกคันเร่งปุ๊บเนี่ย ความเร็วลงต่ำปุ๊บคลัตช์กระพือ ลูกท้อกระพือกระพือทั้งคันเลย นะฮะ อ่ะซึ่งอาการนั้นมันคือลูกท้อแต่เศษเหล็กออกมาเยอะขนาดเนี้ย ก็คิดว่าน่าจะ ต้องรื้อออกมาเช็คนะครับ ต้องรื้อเกียร์ออกมาเช็คดูนะฮะ อ่ะเดี๋ยว เดี๋ยวเรา รื้อเกียร์ออกมาเช็คดูกันว่าในตัวเกียร์เสียหายไหม ถ้าตัวเกียร์ไม่เสียหายก็ต้องซ่อมลูกท้อครับ หรือเปลี่ยนลูกท้อนะฮะ แต่ก็จะบอกเพื่อนๆอีกอย่างหนึ่ง กาวเนี่ยไม่ต้องทานะ กาวเนี่ยรถรุ่นใหม่ก็ไม่ต้องทานะครับไม่จำเป็นต้องทาถ้าช่างเขาทาแล้วเราบอกว่าไม่ต้องทาเลยนะ อันตรายนะเพราะว่าพวกนี้จะเข้าไปอยู่ในระบบเกียร์ได้นะครับ อ่ะถึงต่อให้มีกองก็เถอะนะ อ่ะฝากไว้ด้วยครับเดี๋ยวเดี๋ยวเราต่อกันหลังจากที่เรารื้อเกียร์เสร็จแล้ว มาสวัสดีอีกครั้งนะครับเพื่อนๆหลังจากที่คลิปแรกเราที่ถ่ายแล้วมันเกียร์ออกมาแล้วมีเศษเหล็กติดออกมานะครับก็คือผมอยากจะบอกว่าอย่างนี้ ด้วยความที่ว่ามันไม่มีทางเป็นไปได้ที่เศษเหล็กจะมาจากไหนได้นะครับมันนอกจากในเกียร์ นะฮะมันออกจากเครื่องยนต์คงเป็นไปไม่ได้นะครับต้องออกจากในเกียร์แน่นอนเพราะมันอยู่อ่างเกียร์ แต่ที่สงสัยเลยคือ เราก็เลยรื้อออกมาดูนะครับรื้อออกมาดูว่าน้ำมันเกียร์เศษเหล็กออกมาจากไหนในเกียร์มีไหมตัวเกียร์มีไหมซึ่งในตัวเกียร์เนี่ยเรารื้อออกมาซื้อแล้ว นะครับเรารื้อเช็คออกมาแล้วนะครับไม่มีอะไรสึกหรอหรือแตกหักหรือเสียหายนะครับหรือหรือการเข้าของของ clearance ที่ผิดนะครับอ่ะ ทีนี้ ประเด็นเดียวเลยที่จะเป็นไปได้นะครับประเด็นเดียวเลยที่จะเป็นไปได้ คืออยู่ในลูก torque หลุดออกมานะครับถามว่ามีโอกาสพังได้แค่ไหนก็ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ เนี่ยคือหลักฐานนะครับอันนี้คือหน้าผ้าคลัตช์ที่เขาก็พือ นะครับหน้าผ้าคลัตช์ที่เขาเขาเริ่มไหม้ ถามว่าทำไมถึงเกิดเหตุการณ์นี้อาจจะเป็นเรื่องอุปกรณ์ทนความร้อนไม่ไหว อุปกรณ์ทนแรงบิดไม่ไหวนะครับในตัวนี้คือ ในตัวนี้คือลูก torque converter คลัตช์นะครับมันทำให้ ส่งกำลังรถทั้งคันนะครับโดยผ่านตัวนี้จากเครื่องยนต์ ถ้าตัวนี้เกิดการแตกหักเสียหายถามว่ามีโอกาสเป็นไปได้ไหมได้นะครับได้ไม่ใช่ว่า ผลิตออกมาแล้วจะไม่มีปัญหาเลยนะครับเป็นไปได้ เคสนี้อาจจะเป็นเรื่องของลูกปืนนะครับลูกในตัวนี้จะมีลูกปืนวันเว หรือลูกปืนที่ประคองนะครับอาจจะ ขยับหรือมีการบิดนะครับเกิดขึ้นเนื่องจากที่ว่าเจอความร้อนสูง ทีนี้ทำไมถึงบอกว่าเจอความร้อนสูงเพราะคันนี้เขารถเดิมเลยนะครับคันนี้เขารถเดิมแล้วเอาไปใช้งานขึ้นเขาโดยที่มีคนนั่งเต็มรถนะครับ โอกาสที่ตัวนี้เขาเรียกว่าโดนโดนแรงกดดันและความเครียดเนื่องจากน้ำมันเดือดแล้วทำให้ตัวนี้มันวืดรอบโดนแรงกดดันโดนความเค้นนะครับ ใบ turbine เนี่ยเขาจะมีการบิดตัวได้นะครับเพราะว่าโลหะมันเกิดการขยายนะ มันอาจจะไปเสียดสีหรือไปทำให้ใบ turbine เนี่ย มันมันติดกันได้อ่ะเดี๋ยวขอหยุดตรงนี้แป๊บนึงเดี๋ยวหยิบตัวอย่างให้ดูเพื่อนๆจะอธิบายให้ทีเดียว มาเรามาต่อนะครับ หลังจากที่ เราอธิบายเรื่อง torque ที่ทำงานหนักแล้วเสียหายได้ยังไง มีโอกาสเสียหายได้เนื่องจากตัวโลหะในข้างในอาจจะมีการสึกหรอหรือการให้ตัวของความร้อนที่สะสมเยอะนะครับ อันนี้อันนี้สีสีลูกท้อเนี่ยเปลี่ยนสีแล้วนะ สีจะเป็นสีน้ำตาลเข้มนะครับ แต่อาจจะเป็นเรื่องอุปกรณ์ข้างในจังหวะเขาทนไม่ไหวแล้วมีการเสียดสีนะครับเศษเหล็กมันเลยออกมาข้างนอก คิดว่าอาจจะมีอะไรแตกหักอยู่ข้างในแล้วนะครับ ก็เลยทำให้รถมีอาการลูกท้อค้างเวลาสั่งเปิดงานแล้วปิดไม่ได้นะฮะ อาจจะซ่อมได้หรืออาจซ่อมไม่ได้นะครับ แต่คิดว่าซ่อมไม่น่าจะได้ เนื่องจากที่ว่าเคสนี้เคยเป็นเนี่ย มันจะเป็นเหมือนกับคันนี้นะครับอ่ะ คันนี้เราได้ทำการผ่าเรียบร้อยแล้ว ซึ่ง ซ่อมไม่ได้นะครับ ถามว่าทำไมถึงซ่อมไม่ได้ เนื่องด้วยจากที่ว่าเศษเหล็กเนี่ยออกมาจากข้างใน ทีนี้เวลาทำงานของใบ turbine เนี่ย เพื่อนๆยังไม่เคยเห็นเลยไหมว่าว่าใบ turbine เขาทำงานยังไง คือคือในชามชุดเนี้ยชุดใบเนี่ยมันจะมาเสียดสีกันตรงนี้นะครับ ต่างคนต่างเสียดสี การทำงานของเขาเนี่ยเขาจะใช้น้ำมันหมุนเวียน แล้วเอาน้ำมันไฮดรอลิกมาอัดกัน โดยการที่บังคับโดยทิศทางใบนะครับ เอารอบมาชนกัน นะครับ อ่า ก็คือไฮดรอลิกเนี่ย โดยหลักการเลยที่จะให้มันมีกำลังน้ำมันไฮดรอลิกต้องไม่ร้อนนะครับ หรือร้อนจนเกินไป นะครับ อ่า เพราะว่าโมเลกุลจะแตกตัวมันเท่ากับว่าใช้น้ำเหลว มันเหมือนน้ำมันเบรกอะทำไมต้องใช้น้ำมันเบรก ทั้งๆที่ใส่น้ำเปล่าก็ได้ แค่เหยียบเฉยๆแล้วทำไมต้องใส่ดอทสามดอทสี่ น้ำมันเกียร์เป็นเหมือนกัน ระบบเขาเรียกว่าระบบไฮดรอลิก เบรกก็คือระบบไฮดรอลิกเหมือนกัน แต่อยู่ในรูปแบบของตัวปั๊มนะครับ น้ำมันเกียร์ก็อยู่ในรูปแบบของไฮดรอลิกที่ต้องระบายความร้อนโดยใช้สมองกลไกเป็นตัวสั่งนะครับ อ่ะ มาเราเราตัวนี้เราต้องมีการหล่อลื่นด้วยมาเลยเรียกน้ำมันไฮดรอลิกนะฮะ อ่าความหมายของผมเนี่ยที่จะบอกเนี่ยคือความร้อนนะครับ เนี่ย เราเห็นลูกปืนไหม ลูกปืนเนี่ยสีเนี่ยมันสีแดงไอ้สีสีไหม้นะครับ ถามว่าทำไมถึงไหม้ นะฮะ เนื่องด้วยจากเจอความร้อน เนื่องด้วยจากที่ว่าแรงกดดันแรงเครียดแรงเค้นนะครับ เพราะว่าตัวนี้เขาจะเป็นตัวหลัก อ่า ทีนี้ตัวนี้มันพังตรงไหน ใบไม่พังนะครับ ใบตัวนี้ไม่พัง แต่ชามตัวนี้พังนะฮะ พังตรงไหนใช่ไหมตัวนี้จะมี ตัวนี้จะมีเอ่อเหล็กประคองนี่ นะครับ อ่าผมแกะออกมาได้ไหมวะ อ่าไม่นี่อ่ะ โอเค คืออ่ามันไม่ใช่เป็นเหล็กนะ มันเป็น มันเป็นอลูมิเนียมประคองในชุดชุดชิ้นงานนะครับ เขาจะวางท่านี้ไว้ประคองล็อกล็อกตัวนี้นะฮะ ทีนี้ไอ้ตัวเนี้ยโดนแรงกดดันแรงเค้น จึงทำให้ตัวไอ้ตัวเหล็กไอ้ตัวมีเนียมตัวเนี้ยแตกออกมานะครับ ชุดนี้จะเป็นลูกปืนวันเวนะฮะลูกปืนวันเวซึ่งตรงเนี้ยเขาตาย เนี่ยติดขัดติดเลยตายเลยมันมันซึ่งซึ่งตรงเนี้ยมันหมุนไม่ได้ จริงๆมันต้องหมุนได้นะครับ มันมันเลยทำให้ ตัวเนี้ยมันมีปัญหา พอตรงนี้มีปัญหาปุ๊บมันเลยทำให้ตัวเนี้ยทำงานผิดพลาด พอผิดพลาดปุ๊บตัวเนี้ยมันเลยล็อกกันเอง จนจนไอ้ตัวเนี้ยมันแตก จนระบบมันแตกไอมิเนียมเนี่ยมันแตกออกมา มันก็เลยทำให้เฟืองเฟืองอะไรรถไม่มีกำลังอะง่ายๆนะครับ เพราะตัวเนี้ยมันวิ่งตามวิ่งตามเครื่อง ทีนี้ลูกค้าก็อาจจะไปเค้นไปกระแทกไปอะไรเงี้ย ก็เลยทำให้ตัวเนี้ยมันแตก เพราะเนื่องจากที่น้ำมันเกียร์เนี่ย ตรงเนี้ยวันเวลูกปืนตัวเนี้ยมันพังนะครับ อันนี้ก็อาจจะเป็นในเคสเดียวกันได้ ที่ตัวนี้แตกออกมาแล้วติด ลูกปืนเป็นริมๆเป็นเศษริมๆออกมา เป็นเศษเหล็กริมๆออกมา อาจจะเป็นจากอุปกรณ์ตรงจุดเนี้ยนะครับ ที่ทำให้เสียหายได้นะฮะก็ อันนี้สันนิษฐานนะ แต่คิดว่าน่าคร่าวๆเคสเดียวกัน เพราะยังวิ่งได้อยู่ แต่ไม่มีกำลัง แล้วก็ lock up ทำงานผิดผิดเพี้ยนเพี้ยนๆนะครับ ตัวนี้เลยนะครับ อ่ะเนี่ย ตัวนี้ lock up เขาเรียกถ้า lock up เขาเรียกตัวนี้ ก็ไหนๆก็ให้เพื่อนๆรู้ไปเลยแล้วกันอ่ะเนี่ยที่เศษเหล็กออกมาเห็นไหม นี่เห็นเศษเหล็กไหมซึ่งซึ่งเป็นเศษเหล็กเดียวกับในเคส นะครับ ในเคส พี อี แรกเลยนะฮะอ่ะ นี่นี่นี่คือผ้า torque นะครับ เวลาเข้าไปติดขัดเนี่ยเขาจะปลดน้ำมันออกไม่ได้เพราะปลดน้ำมันออกไม่ได้มันก็เลยทำให้ลูก torque ค้างนะครับอ่ะ เคสเดียวกันนะครับ เคสเดียวกัน อ่ะเดี๋ยวฝากไว้ด้วยนะครับคันนี้เปลี่ยนลูก torque นะครับล้างทำความสะอาดเกียร์เสร็จเรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวจะใส่ oil น้ำมันเกียร์เพื่อให้เกียร์เนี่ยมันทนขึ้นมามากกว่านี้นะครับ ก็เดี๋ยวฝากไว้ด้วยครับ ผมช่างเต๋า TT Racing Gear และทีมงานนะครับ ยังไงถ้าเกียร์มีปัญหาหรือพังหรือกระตุกนะครับ โทรหาช่างเต๋าได้นะครับ ก็ มีผลงานให้เพื่อนๆได้ดูแลนะครับ ดูแลงานของเราเยอะแยะนะครับ ลองเข้าไปเปิดดู ถ้าสนใจหรือสอบถามอะไรที่ของใสโทรหาได้เลยนะครับ ผมช่างเต๋า TT Racing Gear และทีมงานยินดีดูแลครับผม